สิบหน้านั้น ฉันจะหัน มายิ้มให้เธอ สิบลิ้น สิบปาก จะฝากคำพร่ำเพ้อ ว่ารักเธอ รักเธอ เป็นเสียงเดียว ถ้าฉันมี ยี่สิบตา อย่างทศกัณฐ์ ยี่สิบตา ของฉัน จะมองเธอไม่เหลียว ยี่สิบแขน จะสวมสอด กอดเธอผู้เดียว ยี่สิบสีดา อย่ามาเกี่ยว ไม่แลเลี้ยวมอง แต่ฉันมี หน้าเดียวสีเสียวทุกทน ด้วยความจน ความขัดสน จนเงินและทอง หนึ่งลิ้น หนึ่งปาก ไม่อาจจะพยอง ว่าฉันปองฉันปองเธอแม้เงา และฉันมี ตาคู่เดียว และเลี้ยวเมียงมอง อีกมือสอง ของฉัน มันอาภัพอับเฉา ดาวจะสวงหรือจะร่วง สู่สวงอกเรา ได้แต่ซบเซา เศร้าลำเค็ญ เป็นไปไม่ได้
ทำไมหน้าไม่สะเบยไปล่ะ
เปล่าครับกำลังกำลังงงครับ ว่าจะ
ดีบอกเล่นอย่าไป มาก
ไม่งั้นแบบผมต้องเดินเดินมาเดินนี่ปึ๊บเดินมานี่เดินมานี่มัน
ลักษณะการส่งเสียงใกล้เคียงแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว เพียงแต่ว่าต้องระวังคำระเบิดพวกฉัน เพลงนั้นมีเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นกระชายต้องระวังนะครับ รอสักนิดหนึ่งก่อนจะก่อนจะเอ่ยออกมาเหมือนละ ในการเข้าเสียงค่อยๆพูด
อ๋อมันห้วนไป
และฉันมีไม่ใช่และฉันอย่างเงี้ยมันเชิดมันจะเข้าเยอะมากเลย เบรกนิดนึงเพื่อเพื่อเพื่อดึงหาตัวเองใช่ไหม ลักษณะมันจะเป็นการร้องธรรมชาติอยู่แล้วเท่านั้นเองแล้วก็ เฝ้าลำเค็ญ เป็น โน้ตคู่ระหว่าง เป็นไปไม่ได้ ร้องให้ได้ยินเสียงตัวเองก่อนโอเค
ครับผม ดนตรีโอเคเลยครับ
ระเบิด เฉพาะตัวชอช้าง เท่านั้นเอง
ได้ครับ
ของคชาอีกรอบหนึ่งนะคะ รอบสองค่ะ Standby เหรอคะ ศิลปินพร้อมค่ะ คิวค่ะ
สี่ สาม สอง
ถ้าฉันมีสิบหน้า อย่างทศกัณฐ์ สิบหน้านั้น ฉันจะหัน มายิ้มให้เธอ สิบลิ้นสิบปาก จะฝากคำพร่ำเพ้อ ว่ารักเธอ รักเธอ เป็นเสียง เดียว ถ้าฉันมี ยี่สิบตา อย่างทศกัณฐ์ ยี่สิบตา ของฉั น จะมองเธอไม่เหลียว ยี่สิบแขน จะสวมสอดกอดเธอผู้เดียว ยี่สิบสีดา อย่ามาเกี่ยวไม่แลเลี้ยวมอง แต่ฉันมี หน้าเดียวสีเสียวทุกคน ด้วยความจน ความขัดสน จนเงินและทอง หนึ่งลิ้น หนึ่งปาก ไม่อาจจะพยอง ว่าฉันปองฉันปองเธอแม้ เงา และฉันมี ตาคู่เดียวและเลี้ยวเมียงมอง อีกมือสอง ของฉัน มันอาภัพอับเฉา ดาวจากสวงหรือจะร่วง สู่สวงอกเรา ได้แต่ซบเศร้า เศร้าลำเค็ญ เป็นไปไม่ได้
เป็นไง ถามก่อนอยู่ข้างบน ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ได้ยินนะ
พอยืนความจริงยืนอยู่ข้างบนยืนไม่นานเท่าไหร่มันไม่มีปัญหามาก
โอเค
ได้ยิน
แต่ไม่อยากเดินเยอะ
ใช่ผมไม่อยากเดินเยอะ เพราะตอนแรก blocking ต้อง
แล้วเมื่อกี้นี้โอเคไหมล่ะ
โอเค
เมื่อกี้เดิน
เมื่อกี้ผมตัดท่อนเดิน
ประมาณนี้ก็ได้เนี่ย ประมาณเมื่อกี้ก็โอเค เดินยังไงก็ได้ให้รู้สึกส่งให้ถึงให้หมด แล้วก็เสียงนุ่มๆ เก็บไว้ดีแล้ว แต่ตอนโน้ตตอนสุดท้ายยัง ได้แต่ซบเซา ซบเซา ใช่เศร้า ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่มั่นใจก็จะ ลำเข้นก็ได้ ระวังถ้าเอื้อนลงลึกเชื่อมกันเนี่ยมันจะเป๋ได้ง่าย
ฟังไม่จืด
ไม่จืด มีหยอดมีดึงมีอะไรแล้ว มีข้อเสียงแล้วมีความสุภาพแล้ว เอาให้อาต้อยอยาก ร้องอีกรอบหนึ่งนี่ ดีแล้วอาชาดีแล้วดีแล้ว มั่นใจ
อาต้อยยืน
ต่อไปเป็นน้องเฟรมนะคะ เพลงร้อง